samsung สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานตัว One Remote นะครับ One Remote ก็คือตัว Smart Remote ของ Samsung นะครับ ที่เป็นตัวเล็กๆที่เป็น Bluetooth Remote นะครับ ก็คือ ถ้าลูกค้าใช้ง่ายๆนะครับก็ตัวนี้ใช้กับพวกร่วมกับพวกกล่องได้ กล่อง PSI หรือว่ากล่อง ดาวเทียมทุกชนิดนะครับ หรือว่าเป็นกล่อง เป็นเครื่องเล่น Blu-ray นะครับใช้ร่วมกันได้นะครับ ง่ายๆมากๆนะครับ ไม่ต้องใช้รีโมท 2-3 ตัวนะครับ นี่ผมจะแนะนำการใช้งานสั่งงานด้วยเสียง สั่งงานด้วยเสียงแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าเรากดตัว สั่งงานด้วยเสียงค้างนะครับ มันจะเป็นตัวคำว่ามันจะเป็น Bixby Bixby การสั่งงานด้วยเสียง เป็นภาษาอังกฤษกับภาษาเกาหลีแค่2ภาษานะครับ อันนี้เบื้องต้นนะครับ ก็คืออย่างเช่นนะครับ เรากดตัวนี้ค้างนะครับ เราก็จะสามารถพูดได้เลยนะครับ สมมติว่า Netflix เอาใหม่นะครับ เป็น YouTube เนาะ YouTube ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะเด้งไปที่หน้า YouTube เลย อันนี้คือเบื้องต้นของการใช้งานตรงนี้นะครับ เราสามารถเป็นภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีนะครับ แต่ถ้าสมมุติเราเข้าไปด้านใน ของ YouTube แล้ว เราสามารถไปสั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทยได้อันนี้ลูกค้าถามมาเยอะนะสั่งแบบไหนนะครับ ก็คือลูกค้าต้องเลื่อน ตัวฟังก์ชันไปที่ค้นหาก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ตัว ไมค์ นะครับ ตัวรูปไมค์นะครับ แล้วกดตรงกลาง enter เข้าไปนะครับปุ๊บมันจะขึ้นเป็นภาษาเป็นสีแดงแล้วก็กดไมค์ค้างนะครับ กดไมค์ค้างแล้วก็พูดเลย แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ง่ายไหมครับคุณลูกค้านะครับ เอาใหม่นะครับ ถ้าสมมติพูดเข้าไปใหม่ก็เอาใหม่ก็คือตรงนี้ กดโอเคเข้าไปนะครับ แล้วก็พูด ดูบอลสด ง่ายไหมครับ เป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้ลูกค้าบางทีงงไปกดเลย ต้องให้เป็นสีแดงก่อนนะครับ ต้องเลื่อนไปที่ตรงนี้ แล้วกดโอเคเข้าไป แล้วค่อยกด ค้างนะครับ ดูหนังออนไลน์ ได้เลยนะครับ ง่ายไหมครับคุณลูกค้า ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจอะไร สอบถามได้นะครับในส่วนของแผนก Samsung นะครับ หรือว่า เบอร์ผมก็ได้นะครับ บอกเบอร์ได้ไหม 0806845036 โทรมาหาผมได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้า อยากเล่นง่ายหรือหัดเล่นเองก็ทำตามผมเลยครับไม่ยากไม่ยากนะครับ ตัวนี้เล่นง่ายมากๆนะครับ หรือว่าเราจะกดปุ่ม Netflix หรือว่า www ตรงนี้ได้เลยนะครับ มันเป็นบลูทูธเราไม่ต้องไปจี้เหมือนเมื่อก่อนละนะครับ มันจะง่ายมากๆนะครับ ลูกค้าพอได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปให้ดูอีกทีนะครับ ขอบคุณครับผม